แดดแบบนี้ทุกวัน ก็ดีนะครับ อยากเห็นเหมือนกันครับว่าเด็กๆโตมา จะสีเป็นยังไง อันนี้ไม่ใช่อะไรนะขอกินนะ กำลังอยากกิน หิวอ่ะประมาณว่าพ่อ เอามาให้กินได้ละ หิวจังเลย ทั้งล่างทั้งบนเลย หิวทั้งคู่ แดดแบบนี้ก็เหมือนกันนะ เขียวครับ ตะไคร้เขียวเต็มหน้าตู้